สวัสดีครับผม IXQ นะครับผมและวันนี้เป็นเวลา 5:45 ครับผมตอนนี้นะครับเราจะกำลังเตรียมตัวไปโรงเรียนเพื่อไปซ้อมกองร้อยนะครับผมวันนี้เราจะมาถ่าย vlog บรรยากาศของกองร้อยในการฝึกว่าจะเป็นยังไงนะผมวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วที่เราจะได้ไปฝึกนะครับเราฝึกกัน4วันนะครับผมวันนี้เป็นวันสุดท้ายเป็นวันพุธนะครับก็วันนี้วันที่เท่าไหร่ผมก็ลืม ครับ ก่อนไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง IXQ ให้ด้วยนะครับผมและเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าจะเป็นยังไง ไป วางของก่อน เอานะครับตอนนี้ถึงโรงเรียนแล้วนะครับ เพื่อนเจอเพื่อนตัวหนึ่ง น่ะ ตรงนี้นะครับเขาเป็นที่วางอุปกรณ์ที่จะใช้ในวันนี้นะครับ ที่ผมมานี้เพราะว่าเขาจะทำอาหารกันครับวันนี้2วิชาคือกางเต็นท์กับทำอาหารนะครับวันนี้ เดี๋ยวเรารอไปดูเลยนะครับตอนนี้ไม่มีใครมาเลยครับใคร ตอนนี้นะครับ เจ้าตัวนี้ไม่รู้ทำอะไรเอ้ยเฮ้ยตอนนี้เจอสัตว์ประหลาดนะครับเราอยู่ห่างจากมันสักประมาณ40 เมตร ตอนนี้นิ่งแล้วครับนิ่งแล้วครับ ยังไงครับอ๋อว่ายังไงว่ายังไงเฮ้ยยะเฮ้ยจับเฮ้ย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 พอเหอะ <laughs> เหงาอ่ะไม่รู้ทำอะไรอ่ะ <laughs> ก็รอเพื่อนมา เฮ้ย พี่เลี้ยงหล่อสุดแล้วคนเนี้ย ครับ ดีนิ้วดีดีนิ้วดีนิ้ว เฮ้ยเย้เขาเท่เลย สไตล์เดิม
เครียด
สไตล์
เครียดเครียด
สไตล์เดิมอันนี้คือบรรยากาศก่อนซ้อมนะครับ ก็จะมีคนมาจะเล่นบอลอะไรกันนี้กันนะ ก็ผมอาจจะไม่ได้ถ่ายช่วงนี้นะเดี๋ยวผมจะไปถ่ายช่วงที่แบบเขาซ้อมกันนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวเราไปรอไปดูเลยว่าจะเป็นยังไง นี่นะครับ ถ่ายอย่างขยันขันแข็งนะ <laughs>
ถ่ายอะไร โอเค คนนี้ใครอ่ะ
ครบแล้ว
ไม่ครบไม่ครบตอนตีกูมันก็ใช้ไอ้นี่เว้ยใช้หิน ไปกินน้ำอ่ะ
คนเขินกล้องคนเขินกล้องไงเขินกล้อง เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ แม่แล้วคนนี้เป็นอะไรล่ะคนนี้เป็นอะไรน่ะ
เอาหม้อมาบังดิผมหน้าหม้อ
พี่เลี้ยงเป็นบ้าพี่เลี้ยง อยากจะบอกว่าลงช่อง EQ นะ
หรอ
เออ
ลบด้วยนะ
เดี๋ยว
ใช่ไหมคะอาจารย์ อันนี้อาจารย์จะตำอะไรอ่ะ
ตำปูปลาร้านี่แหละแจกให้เด็กด้วย
โอ้ย จะได้กินปูปลาร้าด้วย
รออยู่แล้ว
โมเก่ง ที่โมอ่ะ แกงเพื่อนโอ้ยเหม็น
จำได้เลยย่าปีที่แล้วบวกกูไม่ เอาไปพัดนี่แหละ
ปีนี้ก็คงไม่อีกรอบอ่ะ เก่งจังเลยค่ะพี่คิวค่ะ
แน่นอน
มึงได้ปกอะไรคิว มึงได้ปกแล้วแหละ ไอคิว เหมือนหนาวอ่ะ ปอย รีวิวส้มตำ
ไม่แดก แม่ไปตำกุ้งสด
เอ้ยปากถ่ายได้ เฮ้ยหน้าดำหน้าดำ
ไม่ไปช่วยเพื่อน
ใครช่วยอยู่ช่วยอยู่นั่งเท่ๆก็พอแล้ว
ดูคนอื่นเขาทำแล้วดูมันนั่ง
ยังไม่ปิดอีกเหรอ ให้ผมพูดอะไรอ่ะ
มือเป็นแผล ดีโชว์แผลคนเก่ง
ไอ้บางกอกวิทยา
หลังจากที่เราได้กางเต็นท์และทำอาหารเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะผม ต่อไปเราจะไปรับประทานอาหารกันนะครับผม แต่ก่อนที่เราจะรับประทานอาหารมันก็ต้องมีอะไรท่องเล็กๆน้อยๆก่อนที่จะรับประทานอาหารร่วมกันนะผม ก็เดี๋ยวท่านผู้ชมไม่เห็นภาพ เดี๋ยวเราไปดูเลยว่าจะเป็นยังไงนะผม
หนึ่งฉาก สองฉาก เรากินเพื่ออยู่ เรากินเพื่ออยู่ ไม่ได้อยู่เพื่อกิน
หลังจากที่เราได้รับประทานอาหารเสร็จแล้วนะครับผม ต่อไปจะเป็นการย่อยเล็กๆน้อยๆก่อนที่เราจะซ้อมสวนสนามกันนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศว่าสนุกแค่ไหนนะครับผม ไป
เย้เย้
ว้าหมดเวลาสนุกแล้วสิ ต่อไปถึงเวลาที่เราต้องจริงจังแล้วนะผม ก็เดี๋ยวเราไปดูเลยว่าการฝึกสวนสนามจะออกมาเป็นยังไงนะผม ไป
ไม่อยากให้เขาเห็นคนหน้าตาดีเกิน
เอาแย่
แน่นอน
ตอนนี้เป็นเวลากี่โมง
4 โมงมั้งพี่
โอ้โห ไม่
อ๋อไม่ดีเหรออ๋อ
<laughs> ตอนนี้ประมาณบ่าย 3 โมงนะครับบ่าย 3 โมงครึ่งนะครับประมาณนี้
รู้ได้ไงรู้ได้ไง
เดา
เอาเดา
วันนี้วันสุดท้ายก็เป็นอะไรที่แบบเหนื่อยมาก
ไม่เหนื่อย
เหนื่อยกับทุกวัน ไม่ได้ทำอะไรไงยืนเฉยๆไง
ก็อย่าไปบอกเขาดิ
<laughs> ผมขอปิดคลิปเลยแล้วกันนะผมถ้าเกิดทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง IXQ ให้ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าสำหรับคืนนี้ไปนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ